สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ ฝนตกเมื่อคืนแล้วลูกครับตกทุกมื้อยามคืน ตกช่วงประมาณสองสามทุ่มนี่ครับ อัปเดตไก่ให้มึงครับ อันนี้เป็นหมักเยี่ยครับ เยี่ยแดงตัวพุ่นว่าท่านได้ร่องครับสองโลหะร้อยสูงครับ เป็นคู่เกิดกันครับมีสี่ตัวเนี่ยครับคู่เกิดบักแดง บักแดงนี่เราบักเยี่ยเรามีบักแดงอีกบักแดงเดียวนั้น หัวโลนเราครับตัวนั้นบักตัวแสบ ตัว ลายตีมูครับตัวนั้น อันนี้ร่องแล้วครับ ร่องกับเชื่องครับ เชื่องกลับไปเขาได้ต้มครับนี่ร่องกับตัวนี้สองโลเจ็ดครับ บักแดงเข้าตัวนี้สองโลเจ็ด ร้อยสูงสูงงามๆครับ อันนี้กับบักแดงครับร่องมาสิบห้านาทีครับสิบห้านาทีร่องกับเชื่องครับ อันนี้กับเชื่องเขาก็ย่อมครับเนี่ย เชื่องถูกครับ แดงตัวนี้สองโลหกครับนี่ สูง สูงงามๆครับนี่ นี่คอกเดียวกันกับบักแดงตัวนี้ครับนี่ อันนี้ก็ร่องกับเชื่องมา อันนี้ก็ร่องกับเชื่องเชื่องเขาย่อมสิบห้านาที อันนี้บักสาไอ้บะแมนบักเยี่ย เยี่ยตัวนี้สองโลหา ลงน่วมไปสองเทียครับ แข้งหนา ดีแข้งหนาแม่นครับนี่ มีแข้งหนาครับ ต่อดำสองขาง สองโลหา กำลังเล่นครับ ร้อยกำลังงามๆ ต่อไปตัวนี้ก็เป็นบัก สาครับ สาตัวนี้สองโลสี่ครับ สนะมาแล้วเที่ยวหนึ่งครับนี่ เป็นลูกอายุครับสานี่ ตัวนี้สองโลสี่ครับ สาตัวนี้สองโลสี่สนะมาเที่ยวหนึ่งครับเป็นลูกอายุ ต่อมันยาวผมก็เลยตัดต่อแต่งต่อไว้ครับ แต่งต่อออกแม่นครับ ทำไรซ้ำหนึ่ง ตีมันไม่ได้หรอกครับมันเร็ว ไวพร้อมเร็วพร้อมสองโลสี่ ร้อยบนสูงบนเตี้ยครับพอดี อันนี้บัก เขียว เขียวหางดำ สองโลหาไก่ไม้ครับว่าท่านได้ล่อง เขียวตัวนี้ว่าท่านได้ล่องอย่างเทียสองโลหา ร้อยกำลังงามงามร้อยกำลังเล่น บ่สูงบ่เตี้ยบ่ดีกันครับนี่ สองโลหะ หุ่นมาตรฐาน จะร้อยกำลังเล่นครับร้อยกำลังพอดีหุ่นก็แบบกำลังมาตรฐานครับ นี่ครับ เยี่ยตัวนี้ก็หนา หนาลำ สาตัวนี้กับบ่เตี้ยบ่สูงกำลังพอดีครับ อันนี้กำลังพอดีร้อยก็เลย บัก เขียวตัวนี้ ก็เขียวบ่ทันได้ร่องสำนั่นล่ะครับ ทุ่มนี่ร่องเหมือนแล้วครับ อุตสาหนะเทียหนึ่ง เนี่ยครับ หุ่นดีๆ หุ่นงามๆ ฝนก็ตก ทุกคืนนะโลดครับสามทุ่มสี่ทุ่มตกแล้ว ตกหอดยามมื้อเช้า เยี่ยตัวนี้ก็เก่งนะครับนี่เร็วครับ ตีครับสองโลสี่ครับนี่ สองโลสี่เอามันมาอยู่ครับมันเอาสองโลสี่อยู่ครับนี่ มันเลยร้อยสูงครับ เยี่ยหน่อยตัวนี้หัวเป็นครับหัวเร็ว ตีดีครับขึ้นแล้วละ เทียนี่ปิ้วปิ้วเลยครับ ทำมาสองเทียแล้วครับนี่ น้ำก็ สิท่วมบ่อแล้วครับนี่ ปลาหลายครับปลาอยู่นี่ ปล่อยไว้หลายปลาปลากระแยงกับปล่อยครับปลากระแยง ปลาตองปลากด ปลาสวาย ปลาคอไม่ได้ปล่อยมันมาเองครับปลาคอหลายครับ ปลาคอ หัวใหญ่ โตน้อยครับ เคยตกได้อยู่ครับ ฝนก็ตกบ่หยุดบ่เศร้าเทียครับ หุ่นไก่กลุ่มหนึ่งมันก็เล่นอยู่ทั้งหุ่นครับทั้ง โถงวางหน้าเพิ่นถมไม้เพิ่นวางทีเพิ่นถมไม้เพิ่นครับ ไก่หลายครับเป็นร้อยพุ่นละครับ ลูกบักจูลงทั้งนั้นครับ แต่ร้อยงามๆครับลูกบักจูลง เน้นแข้งหนาครับไก่อยู่นี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่เด้อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม